สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ปิกนิกนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม CHIANGSANG HONDA นะคะ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาแนะนำรถยนต์ Honda City เป็น The City Series ซึ่งตอนนี้นะคะมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ มี Honda City Turbo Honda City Turbo Hatchback และ Honda City รุ่น อี เอช อี วี นะคะ โดยรุ่นแรกนะคะที่เราจะพามาแนะนำนะคะ คันนี้จะเป็น Honda City Turbo นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร Turbo หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ประกอบไปด้วย สี่ รุ่นนะคะ ประกอบไปด้วยรุ่น S รุ่น V รุ่น เอส บี แล้วก็รุ่น อาร์ เอส มีทั้งหมดนะคะ ให้เลือกก็คือ หก สีด้วยกันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเซลล์ปิกนิกจะพานะคะ ลูกค้าแนะนำนะคะ รถยนต์ของ Honda City รุ่นนี้นะคะ ว่าความแตกต่างของแต่ละรุ่นมีความแตกต่างนะคะ ลักษณะไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญชมต่อได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ แนะนำเป็นรุ่น S นะคะ ของ Honda City Turbo นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ตัวนี้จะเป็นสีขาวทาเฟต้านะคะ ค่ะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ค่ะ ถัดจากไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ถัดจากฝาครอบขึ้นมานะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างนะคะ จะติดกับตัวถังรถยนต์นะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เชิญทางด้านหลังได้เลยค่ะ ค่ะ ด้านฝาท้ายกระโปรงรถยนต์นะคะ ของรุ่นนี้นะคะ เปิดยังไง โดยกดจากกุญแจรีโมทนะคะ และโดยการเปิดจากตัวปุ่มนะคะ ด้านในรถยนต์นะคะ ค่ะ ตามมานะคะ พอเข้ามาข้างในรถยนต์นะคะ อ่า อันนี้นะคะ ให้ดู ลาย ของเบาะนะคะ วัสดุนะคะ ที่หุ้มเบาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำล้วนเลยนะคะ ค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ วิทยุนะคะ จะเป็นแบบปุ่มกดนะคะ ตัวนี้รองรับนะคะ การใช้งานระบบวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี รวมถึงการเชื่อมต่อบลูทูธไร้สาย นะคะ สามารถรับสายการใช้งานเชื่อมต่อนะคะ ตัวนี้นะคะ รับสายวางสายบนพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านซ้ายอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้ระบบปรับอากาศนะคะ จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ อ่า ค่ะ ค่ะ รถยนต์รุ่นนี้นะคะ รุ่นเริ่มต้นนะคะ ระบบความปลอดภัยจะมีถุงลมนิรภัยให้แล้วนะคะ ก็คือ สอง คู่หรือว่า สี่ จุดด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเซลล์ปิกนิกจะพาไปแนะนำนะคะ รถยนต์ Honda City รุ่น V รุ่นถัดไปด้านข้างนี่เองนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะพามาแนะนำนะคะ Honda City รุ่น V รุ่นนี้ราคา หกแสนเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็สีที่เห็นอยู่นี้ก็คือจะเป็นสีเทา Modern Steel นะคะ ค่ะข้อแตกต่างนะคะจากรุ่น S เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นลายล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วแล้วนะคะ ถัดจากล้อแม็กนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็คือจะขยับนะคะจากรุ่นเมื่อกี้ก็คือมาอยู่ที่กระจกมองข้างมีซ้ายขวานะคะ ค่ะ ถัดจากไฟเลี้ยวนะคะ การเปิดประตูรถค่ะ สามารถใช้มือสอดนะคะ แล้วก็เปิด ประตูรถได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าถ้าหากว่าปิดประตูรถนะคะ สามารถกดล็อกจากปุ่มสีเทาอันนี้ได้เลยนะคะ นอกจากการปลดล็อกจากกุญแจรีโมทนะคะ ถัดมานะคะ ด้านข้างในรถนะคะ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่น S เมื่อสักครู่รุ่น V ตัวนี้นะคะจะมีระบบ Air Auto นะคะ จะเป็นปุ่มกลมๆนะคะ ด้านขวานะคะ มีคำว่า Auto อยู่ ค่ะ ถัดมานะคะ ค่ะ มาที่ท้ายกระโปรงรถได้เลยนะคะ การเปิดฝาท้ายกระโปรงรถยนต์รุ่นนี้นะคะ สามารถใช้มือสอดข้างล่างตัว S นะคะ แล้วก็เปิดได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้อแตกต่างของรุ่น Honda City รุ่น V นะคะ ที่มีเพิ่มนะคะจากรุ่น S เมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำนะคะ Honda City รุ่น เอส วี นะคะ ค่ะ รุ่นถัดไปนะคะที่จะมาแนะนำนะคะ จะเป็นรุ่น Honda City Turbo รุ่น เอส วี นะคะ ราคารุ่นนี้นะคะ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีที่เห็นอยู่ณขณะนี้ก็จะเป็นสีดำคริสตัลมุกนะคะ ค่ะ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างจากรุ่น V เมื่อสักครู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายล้อแม็กนะคะ คนละลายกันนะคะ แต่ว่าขนาดก็คือ สิบห้า นิ้วเหมือนกันนะคะ ค่ะ ถัดจากลายล้อแม็กขึ้นมานะคะ ตัวนี้ที่จับประตูนะคะ ของรถยนต์จะเป็นโครเมียมนะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะ ขยับเข้ามาด้านในนะคะ รถยนต์นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นวัสดุที่ หุ้มเบาะนะคะ จะกลายเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ การตกแต่งของคอนโซลหน้ารถแล้วก็แผงประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีไอวอรี่สลับตัดกับสีดำนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้จะเป็นวิทยุนะคะ แบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับการใช้งาน Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้เป็นวิทยุแบบทัชสกรีนหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะคะ จะพามาไปแนะนำนะคะ Honda City รุ่น อาร์ เอส นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะคะ ตามมาได้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่รุ่นท็อปของ Honda City นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่น อาร์ เอส นะคะ ราคานะคะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ เริ่มตั้งแต่ กระจังหน้ารถนะคะ จะเป็นแบบสีดำ gloss black นะคะ ค่ะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์คำว่า อาร์ เอส นะคะ ค่ะ แล้วก็ถัดไปขวามืออีกนิดนึงนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ของรถยนต์จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ค่ะ ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพา เข้าไปที่ทางด้านข้างรถยนต์นะคะ โอเค ค่ะ เริ่มแต่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นคนละลายกับเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าไซส์จะใหญ่ขึ้นเป็น สิบหก นิ้วนะคะ ค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ จะเป็นแบบสีดำนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกรถยนต์เป็นสีอะไรก็จะตัดเป็นสีดำให้ทั้งหมดนะคะ ค่ะ ขยับขึ้นมานะคะ จะเป็นการเปิด ฝามือจับนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จะยังไม่มีการครอบโครเมียมนะคะ ค่ะ ขยับด้านมานะ ขึ้นมานะคะ จะเป็นครีบฉลาม ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ค่ะ แล้วก็ ถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะ สปอยเลอร์นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสปอยเลอร์แบบแนบติดมากับตัวรถยนต์เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะคะ ด้านขวามือ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพานะคะ มาชมนะคะ ภายในของรถยนต์ Honda City รุ่น อาร์ เอส นะคะ ค่ะ ขยับเข้ามาด้านในนะคะ ของรุ่น Honda City รุ่น อาร์ เอส รุ่นนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่พวงมาลัยนะคะ วัสดุที่หุ้มพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ ตกแต่งเดินด้ายสีแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีระบบนะคะ Paddle Shift นะคะ ระบบเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยซ้ายขวานะคะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะ จะเพิ่มระบบ Cruise Control ขึ้นมานะคะ อ่า อันนี้ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ค่ะ โอเค นะคะ แล้วก็ขยับมานะคะ ตรงด้านเบาะนะคะ ขอโทษนะคะ ตัวนี้จะเป็น เบาะหนังผสมกับเบาะหนังกลับนะคะ วัสดุ นะคะ ต่อไปนะคะ รุ่น อาร์ เอส จะมีแป้นเหยียบคันเร่งแบบสปอร์ตนะคะ ถัดมาด้านบนนะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ค่ะวิทยุก็เป็นแบบ ขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay เช่นเดียวกันกับรุ่น เอส วี เมื่อสักครู่นะคะ ถัดไปด้านซ้ายนะคะ การดีไซน์ตกแต่งจะเดินด้ายสีแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ตอีกเช่นกันนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายนะคะรายละเอียดของสเปครถยนต์ Honda City แต่ละรุ่นนะคะ คาดว่าลูกค้านะคะ ทุกท่านน่าจะมีรุ่นรุ่นรถยนต์ในใจนะคะ ที่ต้องการจับจองกันแล้วในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่มีความสนใจที่จะทดลองขับรถยนต์นะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดของรถยนต์แต่ละรุ่นนะคะ สามารถติดต่อเซลล์ปิกนิกได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นไว้ทางด้านล่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อนะกับทางปิกนิกได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่โชว์รูม CHIANGSANG HONDA นะคะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นการแนะนำรถยนต์รุ่นไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ